ครับทำนามันเหนื่อย เราต้องลดพื้นที่ทำนาลง แล้วเรามาขุดสระเลี้ยงปลาครับปลูกหญ้าเลี้ยงวัว ปลูกผักสวนครัวครับ ไม่ต้องกลัวยากจนครับ ครับทำตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วจะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวของเราลูกหลานของเราในวันหน้าก็จะมีต้นไม้ให้ร่มเย็นร่มเงา แล้วก็จะไม่มีหนี้ด้วยครับ และก็จะเป็นคนที่ปลดหนี้เพราะทำเกษตรผสมผสานนะครับ เรามาร่วมมือร่วมใจกันลดภาวะโลกร้อนกันครับ ทุกคนครับ อย่างน้อยเราก็เป็นหนึ่งมือที่ช่วยสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมให้กับโลกของเราครับ เราหยุดการเผาป่าเผาไม้กันเถอะครับ เราจะได้ไม่ต้องสูญเสียแหล่งจุลินทรีย์สำคัญให้กับโลกของเราครับ ต้นไม้คือชีวิตครับ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งของการทำเกษตรผสมผสานคือการสร้างแหล่งน้ำให้กับพื้นที่ของเราครับ การสร้างแหล่งน้ำที่ง่ายที่สุดก็คือ การขุดสระขุดคลองไส้ไก่ครับ เราก็มีแหล่งน้ำแล้วครับ ขอบคุณครับ